สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทางช่องของเราจะพาท่านผู้ชมมาชมจิ้งจกนอนครับท่านผู้ชมครับ เออน่าจะเป็นท่านี้แล้วครับท่าสบายสบาย แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงผมก็ลืมตาขึ้นมาดูครับ แต่ลักษณะของเขาท่านอนนั้นสบายมากครับท่านผู้ชมครับ ก็น่าจะเป็นการ หลับนอนในเวลากลางวันของคุณจิ้งจกนะครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็ สันนิษฐานเอาครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ <laughs> ว่า เขานอนท่านี้หรือเปล่า แต่ว่าดูขาหน้าขาหลังเขาแล้วรู้สึกว่ามันจัดระเบียบ เรียบร้อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านอน แบบสบายสบายชิวๆทางช่องของเราก็ขอนำเสนอภาพนี้ต่อท่านผู้ชมนะครับ นะ ลองชมดูนะครับเป็นอย่างไรบ้าง แบบสบายสบายนะครับผมจะไม่กวนเขาละให้เขาหลับต่อไปก็แล้วกัน ช่วงนี้ก็ ขอนำเสนอภาพจิ้งจกนอนหลับนะครับท่านผู้ชมครับ อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ